สวัสดีค่ะ วันนี้ชูตะลอนเที่ยวพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศงานลอยกระทงที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปดูไปชมบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ สวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบห้า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะ วันลอยกระทงสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปประจำทุกๆปีค่ะ วันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็จัดขึ้นได้อลังการมากๆเลยค่ะ ปลาแย่งกันกินกระทงใหญ่เลยค่ะเพราะว่ากระทงปีนี้
ปลากินกระทง โอ้ปลาเยอะเลย
เป็นอาหารปลาเขาบอกเป็นอาหารปลาเพราะว่าทำกระทงทำจากขนมค่ะ ปลาแย่งกันใหญ่เลยค่ะ นี่ก็คือกระทงที่เขาประกวดกันค่ะ สวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ แต่ละอันนี้สวยมากๆแล้วก็มีหอโหวดประจำแลนด์มาร์คประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่กระทงสวยมากๆเลยค่ะ แต่ละอันแต่ละอันใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ปีนี้คนมาลอยกระทงเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จัดได้อลังการมากๆเลยค่ะ สวยทุกอันเลยค่ะ กระทงแล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งที่เขาจะเดินขบวนกันนะคะ หัวเมืองต่างๆค่ะ ไปชมบรรยากาศเรื่อยๆไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยเราจะเริ่มต้น ด้วยขบวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นตัวแทนและป้ายจากผู้สนับสนุนการจัดงานจากมหาวิทยาลัยครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านสุกิจไวยนิยมพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็น
อ๋อ
Who has been taking duties for the benefits and happiness of all Thais as his first royal command, which is I shall continue, preserve and build upon the royal legacy, and shall reign in righteousness for the benefit and happiness of the people forever.
ปีนี้เป็นปีมหามงคลสมัยครบหกรอบเจ็ดสิบสองพระพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาตัวแทนชาวร้อยเอ็ดร่วมใจรังสรรค์ขบวนเทิดพระเกียรติอันเนื่องในปีมหามงคลสมัยครบหกรอบเจ็ดสิบสองพระพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งใหญ่สวยงาม ดังที่ปรากฏและทรงประทับใจในเบื้องหน้าพวกท่านขณะนี้ครับ แห่งราชวงศ์จักรีที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวร้อยเอ็ดและชาวไทยทั้งปวง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงสถิตเป็นศูนย์รวมใจของไทยทั้งชาติทรงเป็นองค์เอกอัครศาสโนปถัมภก ทุกตารางของผืนดินไทยได้สงบร่มเย็นเป็นปึกแผ่นมั่นคงก็ด้วยพระบารมี
Ladies and gentlemen, for the next procession is the Confucius Institute of Mahasarakham University procession. Under Roi Et Municipality, who had the opportunity to learn Chinese from
ในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดที่เรียนภาษาจีนจากตัวจีนของเจ้าของภาษาโดยตรง
สถาบันคงจือนี่มาซอยสอนภาษาจีน เยาวชนคนไทยได้นำเอาไปใช้ บอว่าไปเหนือใต้ไปทางใดก็ดีเลิศได้ทั้งเปิดการค้าเจรจาเว้าเข้าใจกันซะแล้ว พี่
จึงเป็นโอกาสดีที่เราเหล่ามนุษย์จะได้ทำการบูชาพญานาค เพื่อขอพรให้พญานาค
นะหิตังพยามะนาคายะ อภินังนาคาสาธุโนพันเต ยมะยมะกายะวาจะจิตังอาหังวันทา พญานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมะ ขออัญเชิญเหล่าพญานาคราช ทรงอำนาจปกป้องแม้หนไหน ขอเหล่าองค์นาคาผู้เกรียงไกร มาไว้ชัยเปิดทรัพย์รับบุญญาสาธุ ลูกขอวันท่านอมขึ้นระวางเกสีปูเอ้ย บารมีน้ำปกให้หงเฮืองทั่วเขตแพน แดนไกลๆทางไหนให้ส่องซาเด้อปูเด้อด้วยเดชามากล้น ค้นวายดอกนบหา ขอให้น้ำมาตุ่มมาคุ้มให้ไก่หาง อันตรายต่างๆยาสมีทอจิน ให้หายสิ้นสวงตาเด้อปูเด้อ ขอบูชาองค์ปูเจ้าจอมปูนาคา ขอบารมีหักษาโหลดบ่มีม่านตอง ให้คุ้มครองพวกพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุข อันวโรคาทุกยาสมีมาไก่เด้อปูเด้อ สาธุ
ทุกท่านทุกส่วนทุกฝ่าย นะครับท่านได้ร่วมสืบสานงานประเพณีสงกรานต์ ฐานตำนานเมือง นำโดยขบวนเมืองสาเกตนคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงหรือเป็นศูนย์กลางการปกครองของแคว้น ที่เมืองมีเมืองบริวารชื่อว่าเขตหัวเมือง ข้อมูลโดยย่อเกี่ยวกับเมืองสาเกตนครมีดังนี้ ตามหลักฐานโบราณคธาตุได้กล่าวถึงสาเกตนครว เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางการปกครองในบริเวณภาคพื้นอุษาคเนย์เป็นหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองใหญ่ในสมัยทวารวดีในราวพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงสิบหก
สมมาคุณนาม ถึงมายามมาตุ่มประเพณีลอยล้อเดือนสิบสองหอดแล้วเพ่งแจงส่องใส พญาเมืองต่างๆก็ได้นำไผ่ประชาชีซอยกันทำความดีสืบสานเอาไว้ จัดพิธีกรรมให้โคมไฟไต่ประทีปบูชาพระบาทเจ้าองค์ลำนอพุทโธ หลายปีลำทำกันสืบต่อเมืองใหญ่น้อยมารวมห่วมกัน สาเกตนครนั้นเป็นเมืองใหญ่ศูนย์กลางมีคู่ขั้นขอบขันเมืองกวง มีบึงหลวงอยู่ใกล้ใจน้ำเมืองสือบึงพระล้านชัยหอดสู่มืองามลำแม่นเลือนเขา ทั้งมีผักตูเขาในเมืองสิบเอ็ดกองให้เราเมืองพี่น้อง ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นท่านี้กลายเป็นเมืองห่างคนว่างป่าปอย เอิ่นว่าบ้านกรุงห่างปางนั่นสืบมาสันดอ จนบรรลุล่วงฟ้าสมัยใหม่ธนบุรีจังได้มีสารตาตั้งเท่าทนมาข้องบ้าน ได้ขนานน้ำให้พระขัตติยวงศาสกุลใหญ่เป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนเลยวันพี่น้องเมืองขึ้นในห่วงงาน
ตามด้วยขบวนของหลวงบริวารฝ่ายเหนือนะครับตามด้วยเมือง ขบวนเมืองที่หนึ่งเมืองเชียงเหียนบั้งไฟมาก ตามนิทานผาแดงนางไอ่ เจ้าเมืองเชียงเหียนได้นำบั้งไฟไปแข่งขันที่เมืองเอกราชปรีชา เมืองหลวงหนองหานน้อย ด้วยเดิมพันว่าถ้าบั้งไฟเจ้าเมืองใดขึ้นสูงสุดจะได้นางไอ่ธิดาเจ้าเมืองหนองหานเป็นมเหสี ผลปรากฏว่าบั้งไฟเจ้าเมืองเชียงเหียนขึ้นสูงสุดแต่กลับไม่ได้นางไอ่ตามข้อตกลง เพราะนางไอ่ขึ้นม้าหนีไปกับท้าวผาแดงเจ้าเมืองผาโพ สัญลักษณ์ของเมืองเชียงเหียนก็คือฆ้องสามจู นะครับเป็น โบราณวัตถุที่ขุดพบ เมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะครับ โอ้พี่น้องชาวเมืองเชียงเหียน นี่ตะโพสดๆงามๆนะครับในขบวนนะครับก็จะมี ขบวนร่ายรำ มีขบวน กระทงประเภท ของเจ้าเมือง ตามมาด้วยขบวนของ นะครับ งานประเพณีสมณามคืนเพ็งเสงประทีปเป็นงานที่ เล่าประวัติ เมืองร้อยเอ็ดหรือตำนานเมืองร้อยเอ็ดได้ละเอียด ให้เยาวชนลูกหลานคนร้อยเอ็ด ได้รู้ ตำนานเมืองของตนเองให้อย่างลึกซึ้ง ควร สมมาน้ำในวันนี้ครับ โอ้ สุดยอดมากครับยิ่งใหญ่ สุดยอดครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการท่านคณาจารย์ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านเลยครับของร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับ ท่านสืบสานงานประเพณีสมน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปในวันนี้อย่างยิ่งใหญ่ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องชาวเมืองเชียงเหียนครับโอ้ชาวร้อยเอ็ดวิทยาลัย สุดยอดครับ สุดยอดเนี่ยว่ามีหมองไปเลย มันสุดอยู่สำนันนะ ถัดต่อไปกับ หักใจ อันนี้คือสุดยอด ครับนะครับสุดยอดของขบวนเมืองขอบพระคุณครับพี่น้องเมืองเชียงเหียนโดยเฉพาะ แล้วก็ตาม มาด้วยเมืองบริวารฝ่ายเหนือเมืองที่สองครับ คือเมืองมีอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี จากการศึกษาหลักฐานทางวัฒนธรรมหินตั้งพบว่า เมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว บริเวณที่ราบภาคกลางของไทยถูกน้ำท่วมใหญ่ ผู้คนจึงอพยพเข้าสู่ที่ราบสูง เป็นใบเสมาที่เกิดขึ้นในยุคนิกายโยคาจารย์ ราวปีพศเก้าร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย ซึ่งนิกายนี้จะเน้นเรื่องอำนาจจิต เห็นได้จากสัญลักษณ์รูปต่างๆที่ปรากฏ เมื่อนิกายโยคาจารย์เสื่อมลงก็มีผู้เอานิกายมนตรยานหรือพุทธตันตระเข้ามาแทนสัญลักษณ์บนใบเสมาจึงเปลี่ยนไป ปัจจุบันเมืองฟ้าแดดเหลือเพียงเศษซากที่ปรากฏอยู่บริเวณใบเสมาปรากฏตำบลหนองแปงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เท่านั้น ประชาชน ประยุทธ์
Fada Sung Yang procession. It was to cities Fadet or Sung Yang or Song Yang. It was an ancient city that used to be very prosperous, more than fourteen thousand years old. At present, the city of Fadet Sung Yang only remains debris that appear in Ban Sema, Nong Peng Sub-District, Kamalasai District of Kalasin Province.
ตามมาด้วยบริวารฝ่ายเหนือเมืองที่สามคือเมืองสีแก้ว นะครับ สีแก้วเมืองโบราณเล่าขานเสียงแคน ดินแดนบั้งไฟรวมใจพระธาตุนักปราชญ์สรพันธ์มุ่งมั่นสามัคคี เมืองสีแก้วเป็นเมืองร่วมสมัยในสมัยทวารวดีมีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของเมืองสีแก้วตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดตามตำนานผาแดงนางไอวรรณคดีของชาวอีสานกล่าวถึงเมืองสีแก้วไว้ว่า ในสมัย ลักษณะของที่ตั้งคือถนนโดยมากลักษณะใกล้เคียงกับพระธาตุพนม เพราะมีรูปลักษณะคล้ายกัน ได้ชำรุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้บูรณะขึ้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในสมัยของท่านอนุรักษ์ได้ดีมากกำลังจะเข้าสู่ ด้านหน้าท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะครับเป็นเมืองบริวารฝ่ายตะวันออกเมืองที่หนึ่ง เมืองเชียงฝาง ประวัติเมืองเชียงฝางหาได้ยากมากมีหลักฐานขอให้สืบค้นเป็นอยู่เพียงหลักฐานทาง
In the northeast of Saket Nakhon. It was a satellite city together with Muang Chiang Di. The history of Muang Chiang Fang is very rare. The appearance of the city was encircled by a beach.
ผู้อุปถัมภ์ขบวนเมืองเชียงฝางนะครับ
สมัยทวาราวดีพุนนาเจริญยิ่งคือกันจากหลักฐานสำคัญลวดลายสำริดหมอ
เมือง เชียงฝางทุกท่านนะครับที่มาร่วมสืบสานงานประเพณีสมน้ำคืนเพลงเสงประทีปในวันนี้อย่างยิ่งใหญ่ รูปขบวน หลังขบวนนางรำ ที่งดงามแล้วนะครับก็จะเป็นขบวนเจ้าเมือง เครื่องสูง มี สนมเสวกามาตย์ มีเจ้าเมือง พระมเหสีโอรสธิดานะครับร่วมเป็นขบวน เพื่อนำกระทงประทีป มา ร่วมลอยในบุญหลวงของสาเกตนครเป็นการแสดงออกถึงความภักดีต่อเมืองแม่ ในยุคสมัยทวารวดีครับ
หมอปั่นเป็นอูแอ่งน้ำนะครับใส่น้ำใส่ซูแนวนะครับพวกของเหลว อันนั้นก็เป็น สุดยอดนะครับของ ศิลปะที่พบพอ
เมืองไพรไม่ลืมเรื่อง ที่ระบินเขตร้อยเอ็ดสาเกตนคร เมืองไพรในอดีตนั้นมี มีการขุดพบพระพุทธรูปสำริดและพระพิมพ์ที่เรียกว่ากรุไพร
Muang Phrai Procession. The past history of Muang Phrai has little evidence. It was only recorded as a contemporary city of Thawarawadi. Many bronze Buddha images and prints called Luk Muang Phrai have been excavated. The city symbol was the bronze Buddha image of Muang Phrai. Have some example to look at the Roi Et National Museum.
สำริดแท้แท้แต่ปางพุ่นหลากหลาย จอม
พิทยาคม โรงเรียนบ้านเมืองไพร ที่เป็นผู้อุปถัมภ์ขบวนขอบพระคุณพี่น้องชาวเมืองไพรทุกท่านขอเสียงของบทประพันธ์ กาบยาดีและผู้เขียนประวัติอำเภอเสลภูมิ มาให้นะครับแต่ต้องขอกราบอภัยที่ไม่ได้นำเอาประวัติที่สองคือเมืองเชียงดี เมืองเชียงดีตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองสาด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร จากร่องรอยซากเมืองโบราณที่
The symbol of the city used in the procession was goldfish because it was a city rich in fish.
ขบวนกำบูรพาตะเวนออกบอกไอโฮโฮมเต่ากะเหล่ามี
เทศบาลตำบลมะอือ องค์การบริหารส่วนตำบลไพศาล องค์การบริหารส่วนตำบลบึงนคร องค์การบริหารส่วนตำบลธวัชบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพอก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ องค์การบริหารส่วนตำบล ราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลเสาทุ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองน้อยและศรี บุตราบุตรี แสวัดบึงหลวงของสเกตนครครับ สื่อความหมายในกระบวนได้ชัดเจนนะครับ เกตนคร มีร่องรอยทั้งคูน้ำคันดินล้อมรอบและการขุดค้นพบซากศพคนโบราณบรรจุในหม้อดิน โดยกรมศิลปากร นอกจากนี้ ชุด ร่ายรำชุดนางรำใน ขบวนเมืองบัวพี่น้องก็จะสังเกตนะครับว่า
ตัดต่อให้คนหนาแน่นอุดมด้วยพืชพันธุ์ วันสำคัญสมมาน้ำมาโฮมเมืองแหมเมืองสาเกตเทียงแท้ บ่มีเว้นวางปีท่านเอ้ย
ขอบพระคุณ พี่น้องอำเภอเมืองตำบลสาสมบูรณ์พี่น้องชาวตำบลสมบูรณ์สาสมบูรณ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแคนใหญ่ พี่น้องชาวตำบลแคนใหญ่ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว พี่น้องชาวตำบลหนองแก้ว ท่าน พี่น้องชาวตำบลเมืองทองสง่างามเหลือเกินครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องชาวเมืองทองครับโอ้ยงามครับในชุดผ้าไหมสักเกตไหมอ่อนซ่อนโอ้ยอยากเป็นนางเชือกที่ดินไว้เด้แต่ว่าอ่อนซ่อนเหรอ
นะครับ ความพอเพียงเฮียงนา
ครับ
เออขัน
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะคณาจารย์นักเรียนครับขอบพระคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่นคง ขอให้มีนกหงส์มาลอยในหนองน้ำ ก็ปรากฏว่ามีนกหงส์มาลอยจริงๆจึงตั้งชื่อว่าเมืองหงส์ ส่วนหนองน้ำนั้นมีชื่อว่าหนองหงส์ลอยแต่ปัจจุบันเพี้ยนเป็นหนองลอย
เมืองหง Procession called เมืองหง
ปรบมือให้กับพี่น้องชาวเมืองหงส์นะครับเป็นขบวนเมืองสุดท้าย พระบรมราชินีพระบรมราชินี นับเป็นพระมหา คนหาที่ได้เมตตาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานจากผู้หลักผู้ใหญ่และผู้จิตใจของชาวร้อยของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้ได้สำนึกจงรักภักดี ชาวร้อยเอ็ดทุกคนทุกท่านครับ สง่างามมากครับ ตรงนี้ได้มีการอนุรักษ์เป็นอย่างมากนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ และความมั่นคงของมนุษย์ ท่านอาจารย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่า ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมติดตามงานประเพณีวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับหลังจากที่ขบวนอัญเชิญไฟพระราชทานและพระประทีปพระราชทาน ไปถึง ท่าน้ำบึงพลาญชัยแล้วนะครับ กระผมก็จะขอมอบภาระหน้าที่พิธีกร ให้กับพิธีกรทางท่าน้ำนะครับ
เกียรติพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระบรมราชินีได้ลงลอยยังบึงพลาญชัยเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวร้อยเอ็ดนะครับพร้อมๆกับการแสดงพลุที่ปรากฏต่อสายตานักท่องเที่ยวทุกท่านในขณะนี้นี่คือการแสดงพลุจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดนัดนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ทำการแสดงพลุเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและเจริญและก็เฉลิมฉลองให้กับพระประทีปพระราชทานทั้งสามพระองค์ครับ
เชิญ
และในลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นะครับและ
สวยมากเลยจ้ะ สวยงามมาก สวย สวยงามมาก สวยงามมาก
เกียรติพระบรมราชินีนาถพระบรมราชช ชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีได้ลงลอยกันบน
สวยงามมาก
เป็นมิ่งขวัญแก่พระสกนิกรชาวร้อยเอ็ดนะครับ
สวยงามมาก
พร้อมๆกับการแสดงพลุที่ปรากฏต่อสายตานักท่องเที่ยวทุกท่านในขณะนี้ นี่คือการแสดงพลุจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด นัดนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้ทำการแสดงพลุเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและเจริญและก็เฉลิมฉลองให้กับพระประทีปพระราชทานของทั้งสามพระองค์ครับ และในลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญเชิญท่านประธานในพิธี
ไปสู่พื้นที่ของตัวเองตาม
นะครับ
ก็จะเกิดสิริสวัสดิมงคลของตัวเองครับ